เอาสวัสดีทุกคนผมกลับมาอีกแล้ว ซึ่งผมก็จะมา เอ่อ อันนี้สำหรับคลิปที่แล้วอ่ะเนาะ ผมจะลบก่อน ผมลบผมทำเสร็จไปแล้ว เออเราค่อยวาดใหม่วันนี้ผมวาด ตอนนั้นผมวาดเอเลียไปแล้ว ตอนนี้ผมจะมาวาด Noob แทนนะครับ ซึ่ง Noob เวอร์ชันใหม่ของผมก็จะดีมาก เดี๋ยวผมจะวาดเลย อันนี้ผมจะวาดหมวกนะ อย่างเงี้ย ลบนิดนึง ประมาณนี้ แล้วก็ หัว หัว Noob มาทุกคน หัวโอ้ ตัวอ้วนเกิน แค่นี้ก็พอ โอเค มาทุกคนครับ คือแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว จะระบายสีกัน ผมไม่รู้จะสวยไหมนะ แต่ว่าเอาเท่าที่ผมทำได้ ก็แล้วกัน เอ่อ ถ้าคุณได้ยินเสียงกวนก็ไม่เป็นไรนะปู่ผมฟังเพลงอยู่ อย่ามาด่าผมนะ ผมทำได้เดียว โอเค สะดวกเลยตอนเนี้ย กลับเป็นตัวเป็น ตัวสีเขียวเนาะ ไม่ไม่ใช่ ดวงสีตัวสีเขียว หรือว่าผิดหรือว่า อ้าวผมทำผิดสีเออ ตัวสีฟ้า กับสีเขียว
นครพนม สีแสง ตามเคยมาแพทย์มโนภาพเพราะว่าสถานีโทรทัศน์เคยกำเนิดขึ้นแล้ว
โอเค เสร็จแล้วนะ ใครชอบรู้ก็มา มาคอมเมนต์ผมก็ได้นะ แต่ว่าเสียงกวนก็อาจจะมีหน่อยนะ ขอโทษที เสร็จแล้วนะบาย